ครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็มีพระปิดตาเจริญลาภนะครับ ของพระอาจารย์ต้อม ประภัสสโรนะครับ วัดท่าสะแบง จังหวัดร้อยเอ็ด มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ พระปิดตาองค์นี้เป็นพระหล่อนะครับ เนื้อชนวน นี่นะครับ เนื้อชนวนมวลสารนะครับ หนักนะครับ น้ำหนักนี่เป็นโลหะนะครับ เนื้อโลหะ นี่ครับ เนื้อชนวนนะครับ สวยงามมากนะครับ องค์พระก็เป็นพระปิดตานะครับ ทรงจักรพรรดินะครับ ทรงเครื่องจักรพรรดินะครับ นี่ครับ ปางนั่งขัดสมาธินะครับ โดยใช้มือทั้งสองข้างปิดที่ตา แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะครับ ปิดที่บริเวณใต้หน้าท้องนะครับ ผมขออนุญาตเรียกใต้หน้าท้องนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาชมเนื้อนี่นะครับ สวยงามนะครับ เห็นไหมครับ คมชัด ชัดเจนนะครับ พระแท้นะครับ ลักษณะคราบขาวๆ นี้ก็จะเป็นพวก น่าจะเป็นขี้เบ้านะครับ ขี้เบ้าหล่อนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ผิวขององค์พระนี้ก็จะมีลักษณะที่โลหะหลายชนิดนะครับ มาผสมกันนะครับ ก็จะมีความสวยงาม เห็นไหมครับ เป็นแต่ละสีนะครับ ก็จะเป็น เห็นไหมครับ ลายเป็นลายนะครับ ผมจะเรียกลาย เห็นไหมครับ นี่ครับ ลายของโลหะสวยงามนะครับ ด้านหลังก็จะมีตัวอักษรนะครับ และก็เลขยันต์นะครับ ก็จะมีตัวอักษรไทยว่าเจริญลาภนะครับ แล้วก็เป็นเลขยันต์นะครับ แล้วก็เป็นยันต์ แล้วก็ด้านล่างสุดนะครับ ก็จะเป็นชื่อของพระอาจารย์นะครับ เป็นชื่อพระอาจารย์นะครับ พระอาจารย์ต้อม ประภัสสโร วัดท่าสะแบง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม นี่นะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสะสมมากนะครับ นี่ครับ ดูสวยนะครับ สวยงามมากจริงๆ นี่ครับผมท่านผู้ชมครับ องค์ไม่ใหญ่นะครับ ผมจะเทียบกับกล้องนี่นะครับ เท่านี้นะครับ พอดีขึ้นคอนะครับ นี่ครับ องค์นี้ผมลงประมูลที่กลุ่มนะครับท่านผู้ชมครับ ลงประมูลที่กลุ่มนะครับ นี่นะครับ อยู่ในกล่อง กล่องก็จะเป็นกล่องลักษณะนี้นะครับ นี่กล่องแท้นะครับ นี่แท้นะครับ ลักษณะนี้ ด้านหลังกล่องนะครับ ขออภัยครับ นี่ครับ พระก็จะอยู่ในกล่องนะครับ มีโฟมพรมนะครับ สวยงามนะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ